สิบหก ครับ ข้อที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารของสัตว์ choice แรก proventriculus พบได้ในแมลง อันนี้ถูกต้องนะ โครงสร้างเนี่ยตัว proventriculus เนี่ยสามารถพบได้ในแมลงจริงตรงส่วนนี้ อันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีการหลั่งน้ำย่อยในกรณีของแมลงนะ proventriculus เนี่ยจะไม่ได้มีการหลั่งน้ำย่อย หลักๆเนี่ยจะทำหน้าที่คล้ายๆกับพวกกึ๋นก็คือทำหน้าที่เนี่ยในการบดอาหารให้มีขนาดที่เล็กลงได้ ในคนเราเนี่ยส่วน proventriculus ในแมลงเนี่ยก็คล้ายๆกับก็คล้ายๆกับฟันของคนเรานะที่ทำหน้าที่ในการบดอาหาร เป็นการย่อยเชิงกลเป็นหลัก แต่ว่าในนกเองเนี่ยก็สามารถพบ proventriculus ได้เช่นกัน และ proventriculus ในนกเนี่ยจะสามารถหลั่งน้ำย่อยได้ด้วย มีความแตกต่างกันนะ ระหว่าง proventriculus ของแมลงกับของนกเนี่ย ของแมลงจะไม่หลั่งน้ำย่อยหลักๆ จะเป็นการย่อยเชิงกล บดอาหารเนี่ยให้มีขนาดเล็กลงได้ แต่ว่า proventriculus ในนกจะสามารถมีการหลั่งน้ำย่อยได้ เทียบเท่าเนี่ยกับกระเพาะอาหารที่แท้จริงได้เลยนะ เพราะว่ามันมีการหลั่งน้ำย่อยโอเคไหมตรงนี้ก็ถือว่าแตกต่างกัน แต่ถามว่าแมลงมี proventriculus ไหมก็ตามรูปเลย ยังถือว่าแมลงเนี่ยมี proventriculus ถึงแม้จะแตกต่างจากกรณีของนกนะ ดังนั้นเนี่ย choice แรกเราให้ถูกได้ choice แรกให้ถูกได้นะ ถ้าเขาบอกว่า proventriculus พบได้เฉพาะในแมลงเนี่ย อันนี้ถึงจะผิด เพราะว่าพบได้ในแมลงก็ได้ในนกก็ได้ แต่ข้อนี้เนี่ยเขาแค่บอกว่าสามารถพบได้ในแมลงเฉยๆอันนี้ก็ถือว่ายังถูกอยู่ ก็ตอบข้อ หนึ่ง ได้เลยโอเคไหมรู้จักเอาไว้นะตัว proventriculus ส่วน choice สองบอกว่าสัตว์กินพืชมีทางเดินอาหารสั้นกว่าสัตว์กินเนื้อ ส่วนนี้ผิดนะ สัตว์กินพืชเนี่ยทางเดินอาหารมันจะยาวกว่า ลองเปรียบเทียบกันดูเห็นไหมสัตว์กินพืชทางเดินอาหารต้องยาวกว่านะ ต่อมา choice สามไส้เดือนดินไม่มีกระเพาะพักอาหาร กระเพาะพักอาหารเนี่ยจะเรียกว่า crop ตรงส่วนนี้ crop กระเพาะพักอาหารเห็นไหมไส้เดือนดินมีนะ ส่วนนี้ก็ผิด ต่อมา choice สี่ ซีคัมอยู่ระหว่างกระเพาะอาหารกับลำไส้เล็ก ตรงนี้ผิดซีคัมเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของตัวลำไส้ใหญ่ อันนี้ อันนี้เห็นไหมซีคัมเนี่ยจัดว่าเป็นส่วนหนึ่งของลำไส้ลำไส้ใหญ่นะ ไม่ได้จัดว่าเป็นส่วนเนี่ยที่ยึดอยู่ระหว่างส่วนของกระเพาะอาหารกับลำไส้เล็ก มันคือส่วนประกอบส่วนหนึ่งของลำไส้ใหญ่เลย อันนี้ก็ถือว่าอธิบายเนี่ยผิดโอเคนะ ข้อนี้ก็เป็นการถามตรงไปตรงมาตอบข้อ หนึ่ง ได้เลย